ฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้าน สวัสดีครับ ชาวฉันพร้อมจะจับเงินล้านโป๊กเกอร์ที่เป็น trick
สวัสดีครับ
กลับมาแล้วนี่อยู่กับพี่เคเหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้เราจะมี
กลับมาอีกครั้ง ครับผม
trick เล็กๆ มาแนะนำสำหรับการรับมือกับผู้เล่นที่ไม่ชอบหมอบ
เรียกว่า calling station
แล้วบางทีบางคนเรียก calling station บางคน
ผมเรียก caller
caller อะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้าแบบว่าถ้าผมมี mark หัวหน่อยจะเรียก easy call
หรือว่าแบบนักลุ้น
มันอ่านหน้ากูไม่ออกหรอก
มันอ่านหน้ามึงไม่ออก แต่มันอ่านไพ่มึงออก
สุดยอดสุดยอดนักลุ้น
แล้วสุดยอดนักลุ้นอะไรพวกนี้เราก็จะเล่นอย่างงี้ส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่
สุดยอดนักลุ้นทั้งหลาย
หรือว่าบางคนที่รู้สึกว่าเล่นขำๆ
ครับ อืม
ชอบเสี่ยงชอบลุ้น
อย่างน้อยๆขอดูฟอบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราเจอในทัวร์นาเมนต์เงี้ยช่วงต้นเกมเราก็เจอ caller บ่อย
แน่นอนเพราะชิปมันเยอะไง
เพราะว่าชิปมันเยอะแล้วก็
ชิปมันเยอะจ่ายได้
buy มันถูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เจอ caller บ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเขาก็จะนอยเวลาเราจะเกิด
ใช่ใช่ใช่
bad beat อ่ะส่วนใหญ่เราจะเจอการแซง
อืม
เจอแบบเจอโชคของฝั่งคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนี่แหละมันก็เลยจะเป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับวิธีการรับมือกับผู้เล่นที่เขา
ครับ
call บ่อย
คอง่ายคอบ่อยอย่างนี้นะครับมาข้อแรกนะครับ
ข้อแรกเนี่ยก็คือเราต้อง value ให้หนัก
อุ้ยหนักแค่ไหน
หนักเลยอ่ะหนักแบบว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรานำอยู่เราต้องเอาให้หนักเอาให้ call ยากหน่อย
หนักแบบไล่ให้หมอบเลยเหรอ
มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะ
ประมาณไหนเช่น
สมมุติว่าเรามีแบบสมมุติว่าทั้งโต๊ะเนี่ยแทบจะเข้ามากันหมดเลย
อ่า
เราก็ต้อง value
ไม่รู้
ป้องกันไพ่เราด้วย protect ไพ่ของเราด้วยใช่ไหม
อืม
และซึ่งสมมติว่าเรายิงไปแล้วเนี่ยเขายังเข้ามากัน 4-5 คนเนี่ย
ก็คอกันมาอยู่
ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่ฟอบเรามันติดมันมีโอกาสที่จะเป็นของเราอย่างเงี้ยคือเราก็อย่าไปเขาเรียกว่าโลภมาก
อืม
ถ้าสมมติว่าเราโลภมากตรงนี้เรา bet เบาเขาอาจจะมีโอกาสต้องดูบรรยากาศบอร์ดด้วยว่าเขาเข้าไปเขาอาจจะมีโอกาสติดอะไรหรือเปล่าแต่อย่างน้อยถ้าเรามีแล้วเงี้ยเราก็ควรจะ
ครับ
value ตรงนี้นิดนึง
อืมเพื่อเรียกอย่างน้อยๆก็คือได้อะไรเงี้ย
อย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งก็คือทำให้เพราะส่วนใหญ่คนพวกนี้เขาจะไม่ค่อยหมอบ
อืม
นึกออกไหม
แต่ถ้าไม่ค่อยหมอบอย่างนี้เราก็ bet size ใหญ่ขึ้นได้นะถ้าสมมติแต่ว่ามันต้องดู
bet size ใหญ่ได้เพิ่มได้มันก็ขึ้นมันก็จะสัมพันธ์กับ pot ตรงกลางอีก
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่าถ้ามันใหญ่ใหญ่จนใหญ่มากไปแล้วเราไปโดนแซงอันนี้ก็อาจจะ
อาจจะซวยได้
ลำบากได้
ส่วนข้อที่2นี่ย้อนแย้งกันนิดนึง
ข้อที่สอง คนละทางกันเลยอันนี้เรียกว่าอะไร
คนละทางกันเลย อันนี้เขาเรียกว่าเราก็ต้อง thin value ให้เป็นด้วย
อ่าเบาๆเบาๆเอาแต่ให้หนัก
เฮ้ยแปลกนะเมื่อกี้เราบอกว่าเราต้อง value ให้หนัก thin value เนี่ยมันจะเหมาะกับการที่เรารู้แล้วว่าเขาไม่หมอบแน่ๆ
อืม
หรือว่าเขาน่าจะติด pair เล็กๆ pair กลางๆแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะ value สมมติเรา value มากเกินไปแล้วเขาไม่มั่นใจจะทำให้เขาหมอบได้
อืม
ซึ่งจริงๆตรงนี้สมมุติว่าเราเป็น nut แล้วเรามีไพ่ที่เราคิดว่าแบบยังไงเราก็นำอยู่อ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง value แบบไม่ได้ใหญ่มากเพื่อให้เขา
พอมาได้
คอมาได้
คืออย่างน้อยๆอ่ะให้รู้สึกว่าเราอ่ะได้อะไรกลับมาโดยที่ไม่ต้อง bet ใหญ่แล้วเขาหมอบเราจะเสียเปล่า
ใช่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณเห็นก็คือแบบบางทีแบบมั่นใจมากชอบลืม
อันนี้มันจะเสียดาย ลืมว่า
เฮ้ยไพ่กูใหญ่กูมี full house แล้ว
กูเล่น ใหญ่
กูเล่นใหญ่แม่งเลยปั้ง
อ๋อไพ่ใหญ่กูเบ่งกล้ามกูเบ่งก
กลายเป็นอย่างนั้น
แล้วทีนี้
บางทีการเล่นอยู่เราลืมนะ
มันจะเผลอไงเพราะเวลานั่งเล่นนานๆเงี้ยนั่งแข่งนานๆอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าเอ้ยบางอย่างเราไม่สามารถ
มันจะเผลอ
control มันได้ 100% มันก็จะหลุดไปนิดนึง
และข้อสุดท้ายของเราครับข้อนี้ก็คือถ้าคุณเล่นกับ calling station หรือว่าสาย aggressive ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะทำเลยคืออดทน
อดทนอดกลั้น
อดทนนี่ที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้อดทนกับอารมณ์มันนะแต่อดทนกับไพ่ของตัวเอง
ครับอดทนในการ cut เขาเรียกว่า cut hand
ใช่
มันจะมีคนที่เป็นทุกคนแหละในการที่แบบเล่นอยู่มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่า dead hand นั่นคือ cut ยังไงก็แล้วแต่ไม่มีไพ่ให้เล่นเลย
ใช่
ไม่มี hand เข้าสักอันทีนี้เนี่ยจังหวะการรอของเราเนี่ยมันคือความอดทน
ใช่
มันเป็นการรอจังหวะ
อดทนให้เป็นรอให้เป็นยอมให้เป็นเพื่อที่ถึงตรงที่มันเหมาะสมปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราจะเอาคืนมาได้ หรือว่ามี A King มาแต่บอร์ดไม่ใช่ของเราเลยและไอ้นี่ก็ call ทุก hand เลยเราก็ต้องยอมนะ
<laughs> ก็ต้องยอมก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอากันให้
ต้องยอมทิ้งไป ทิ้งไปอันนี้ไม่ใช่ของเราก็ต้องทิ้งไป
ตาใครตามมันละกันอะไรนะ
อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าพอเมื่อไหร่ที่รู้แล้วว่าโอเคอันนี้ของเราแล้วอะ
ครับ
โมเมนตัมมันจะบอกเราแล้วเพราะฉะนั้นกลับไปที่ข้อ 1 value
ข้อหนึ่งเป็นไงเวโลให้หนัก
bet value ปั้งปั้งแล้วถ้าใหญ่จัดตีนให้เป็น
ให้หนัก เป็นให้เป็น
เนี่ยเพราะฉะนั้นเล่นกับ calling station ก็จะประมาณนี้
ก็ใช่แต่ไม่ใช่อย่างนี้นะว่าแบบคุณ
ใช่ไหม
cut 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 นานๆนะแล้วพออยู่ๆมี
มันโบ้ง
hand หนึ่งแล้วคุณมี king king A A แล้วคุณเปิดใหญ่ไปเลยปึ้งไม่มีใครเล่นกับคุณนะ
มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะ
เพราะมัน
call ทุก hand นะ
ใช่มันจะมีเรื่องของ image ด้วยอีก่
ใช
มันจะเป็นภาพลักษณ์ที่เราแบบมุดมาตลอดแล้วอยู่ๆคุณมาเล่นปั้งใหญ่เลยไม่มีใครเล่นนะอันนี้ต้องระวังด้วยต้องระวัง
ใช่ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะเป็นข้ออื่นในวันถัดไปแล้วกัน
ครับ
ว่าการ balancing image มันสำคัญยังไงนะ
อันนี้เรื่อง balance
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ tips and trick ในวันนี้ที่เอามาแนะนำสำหรับการเจอกับผู้เล่นที่ call ง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เอาลองไปปรับใช้กันดูนะครับส่วนใครอยากรู้วิธีการเล่นแบบไหนเทคนิคแบบไหนหรืออยากให้เราเล่นอะไรกันทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับโป๊กเกอร์ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกเราข้างล่างนี้ให้หน่อยละกันนะ
สามารถแชทคุยใต้ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็เราจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วอันไหนที่เป็นการพูดคุยเนี่ยเราจะเอาไปปรับใช้ทั้งหมดนะครับและก็ยังสามารถแนะนำได้ทุกอย่างในใต้คอมเมนต์นี้ด้วยส่วนใครที่ยังไม่ได้กด
ใช่
Subscribe ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วย นะครับไปแล้ว
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย